ไม่ว่าคุณเป็นคนแบบไหน เราก็มีที่นั่งที่เหมาะกับคุณ บนเครื่องบิน AirAsia จะมีที่นั่งหลัก สอง แบบ คือ Hot Seat และ Standard Seat Hot Seat จะมีความพิเศษในเรื่องความสะดวกสบายและความรวดเร็ว โดยแถวที่ หนึ่ง สิบสอง และ สิบสี่ ผู้ที่นั่ง สาม แถวนี้จะได้พื้นที่วางขาที่กว้างเป็นพิเศษ ส่วนผู้ที่นั่งแถวที่ หนึ่ง ถึง ห้า จะสามารถลงเครื่องได้ก่อนใคร ส่วน Standard Seat จะอยู่แถวที่ หก ถึง สิบเอ็ด และ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ครับ แล้วถ้าคุณอยากเลือกที่นั่งที่เหมาะกับคุณ ง่ายๆ เพียงเลือกบริการเสริม แล้วเข้าไปจองที่นั่งกันได้เลย ถ้าคุณเป็นคนชอบยืดขา ขายืดขายาว อยากมีพื้นที่ในการวางขามาก เป็นพิเศษ ผมขอแนะนำที่นั่งแถวที่ หนึ่ง สิบสอง และ สิบสี่ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบรออะไรนานๆ แนะนำให้นั่งในแถวที่ หนึ่ง ถึง ห้า ครับ ส่วนใครที่มีความจำเป็นต้องเข้าห้องน้ำบ่อย ชอบความสะดวกสบายในการลุกเข้าออก ให้เลือกนั่งติดทางเดินจะสะดวกมากๆครับ สำหรับใครที่ชอบมองวิว ก้อนเมฆ ท้องฟ้า แน่นอนต้องเลือกนั่งริมหน้าต่างครับ แต่ใครที่มาเป็นคู่ ติดเพื่อนหรือติดแฟน บอกได้เลยว่านั่งตรงไหนก็ไม่สำคัญ เท่ากับเลือกนั่งติดกันจริงไหมครับ เห็นไหมครับ การเลือกที่นั่งบนเครื่องบินก็สำคัญนะครับ โดยคุณสามารถจองที่นั่งพร้อมบัตรโดยสารได้ที่ แอร์เอเชีย ดอท คอม หรือเมนูจัดการ Booking หรือขณะทำการเช็คอิน ผ่านเว็บไซต์ด้วยตัวคุณเอง AirAsia ให้คุณเลือกบริการเสริม เพิ่มความสบาย บินได้ในแบบคุณ AirAsia ใครๆก็บินได้